เคยสงสัยไหม ทำไมคุณถึงไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ไม่มีโชคลาภเลย ซื้อเท่าไหร่ก็ไม่เคยถูก แต่ทำไมบางคนถูกอย่างง่ายดาย ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องไหว้ ไม่ต้องง้อโชค วันนี้เรามีคำตอบให้คุณ ลองฟังดูให้จบนะครับ ในโลกใบนี้ หลายคนตามหาโชคใหญ่ อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อยากมีลาภแบบไม่คาดฝัน เพราะคิดว่านั่นคือทางลัดสู่อิสรภาพ แต่ตามหลักพระพุทธศาสนา โชคไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ โชคไม่ได้มาจากความอยากได้มากๆ และโชคก็ไม่ได้มาจากการอ้อนวอนอย่างเดียว โชคเกิดเพราะเหตุที่ถูกต้อง ลาภเกิดเพราะบุญที่เพียงพอ ผลสำเร็จเกิดเพราะจิตพร้อมรับ พระพุทธเจ้าสอนว่า ผลย่อมเกิดจากเหตุ ผู้หวังผลโดยไม่สร้างเหตุ ย่อมผิดธรรมดาแห่งธรรม ดังนั้น หากอยากมีโชคถึงขั้นถูกรางวัลใหญ่ ต้องเริ่มจากการสร้างเหตุแห่งโชค เช่น การให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ รักษาศีลเป็นฐานของดวง ทำภาวนาเพื่อให้จิตดึงดูดผลบุญ และตั้งเจตนาให้ลาภเกิดขึ้นอย่างถูกธรรม ไม่เบียดเบียน ไม่หวังลาภบนความทุกข์ของผู้อื่น นี่คือการเปิดดวงแบบมีปัญญา ไม่ใช่ความงมงาย แต่คือการใช้ธรรมะปลุกบุญเก่าให้ส่งผล และสร้างบุญใหม่ให้พาโชคมา อย่าลืมกดติดตามช่องจิตธรรมะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปครับ ในโลกทุกวันนี้ มีผู้คนมากมายเฝ้ารอความโชคดี อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อยากมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาช่วยชีวิต อยากให้โชคลาภเหมือนฟ้าประทานมา แต่ความจริงแล้ว ลาภไม่ใช่สิ่งที่ตกมาจากฟ้าอย่างไร้เหตุ ไม่มีลาภใดที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ และไม่มีโชคใหญ่ใดที่เกิดขึ้นจากความต้องการเพียงอย่างเดียว ทุกอย่างมีที่มา ทุกสิ่งมีราก ทุกผลล้วนเกิดจากเหตุที่สั่งสม เมื่อเราเข้าใจจุดนี้จะเริ่มมองเห็นว่า การได้รับโชคอย่างยิ่งใหญ่ เช่นรางวัลที่หนึ่งนั้น ไม่ใช่ความบังเอิญของดวงอย่างเดียว แต่เป็นการประสานกันระหว่างบุญเก่าที่สั่งสม บุญใหม่ที่ตั้งใจทำในตอนนี้ และจิตที่ตั้งอยู่บนความถูกต้องตามธรรมะ เรียกว่า บุญส่ง ดวงหนุน จิตพร้อม นี่จึงเป็นประตูแห่งโชคลาภที่แท้จริง ความลับของโชคคือ มันไม่ใช่สิ่งที่เราวิ่งไล่หา แต่คือสิ่งที่วิ่งเข้ามาเมื่อเราพร้อมรับมัน หลายคนจึงสงสัยว่าทำไมบางคนไม่ได้อยากถูกมากก็ถูก ทำไมบางคนภาวนาอ้อนวอนแทบตาย กลับไม่เคยสมหวัง คำตอบไม่ใช่เพราะฟ้าไม่เมตตา แต่เพราะเหตุยังไม่ครบ และจิตยังไม่ใช่ภาชนะที่เหมาะสมจะรองรับโชคนั้น เปรียบดวงชะตาเหมือนแก้วน้ำ ใบหนึ่งสะอาดใส อีกใบแตกรั่ว อีกใบเต็มไปด้วยฝุ่น บางครั้งโชคก็เหมือนน้ำที่ถูกเทลงมา ถ้าแก้วสะอาดน้ำก็ใส ถ้าแก้วรั่วน้ำก็หาย ถ้าแก้วสกปรก น้ำก็ดูหม่นหมอง แม้จะเป็นลาภใหญ่เพียงใดก็ไม่อาจเก็บไว้ได้ จึงต้องเริ่มจากการสำรวจใจตัวเองว่า เราพร้อมแล้วหรือยัง ใจเรามีศีลไหม ใจเรามีเมตตาไหม ใจเราสะอาดพอไหม ใจเราพร้อมจะใช้ลาภอย่างไม่เบียดเบียนไหม เพราะลาภที่ได้มาแล้วทำให้เรากลายเป็นคนโลภ คนประมาท คนเหยียดหยามผู้อื่น นั่นไม่ใช่ลาภของพระพุทธศาสนา แต่เป็นเงื่อนไขที่พาไปสู่ความเสื่อม ธรรมะไม่ได้สอนให้เรากลัวลาภ แต่สอนให้เราใช้ลาภอย่างมีสติ โชคดีไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ต้องมาคู่กับปัญญา คนเราขอได้ แต่อย่าขออย่างบังคับโชค ขอได้ แต่อย่าขอด้วยโลภ ขอได้ แต่อย่าขอเพราะอยากหนีปัญหาโดยไม่คิดแก้ไข ขอได้ แต่อย่าขอให้คนอื่นเดือดร้อนเพื่อให้เราสุข ถ้าจะขอลาภให้ตั้งจิตว่าเมื่อได้แล้วจะใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรบ้าง ใช้เพื่อให้ครอบครัวพ้นทุกข์ ใช้เพื่อแก้หนี้สินอย่างตรงไปตรงมา ใช้เพื่อพัฒนาชีวิตไปในทางที่ดี ใช้เพื่อแบ่งเบาความทุกข์คนอื่นด้วยส่วนหนึ่งของเงินนั้น หากตั้งเจตนาเช่นนี้ จิตจะเปิดเส้นทางแห่งบุญให้โชคเดินเข้ามา แต่ก่อนจะขอเราต้องสร้างเหตุให้พร้อมเสียก่อน จุดเริ่มต้นของโชคลาภตามธรรมะคือ การให้ เพราะก่อนจะรับเราต้องเปิดมือด้วยการปล่อยออกเสียก่อน คนที่ใจแข็ง ใจหวง ใจคับแคบ จะเก็บเงินได้แต่ไม่เก็บบุญ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องการโชคใหญ่ ใจก็ไม่มีพื้นที่ให้มันเข้ามา ทานบารมี เหตุแห่งลาภ สร้างประตูรับโชค ทานบารมีไม่ใช่เพียงการให้ของ แต่มันคือการเปิดประตูชีวิตให้พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ไหลเวียนเข้ามาหาเรา เหมือนประตูโชคลาภที่เปิดจากด้านในของจิตใจ ไม่ใช่จากภายนอก ทานไม่ใช่ราคาที่จ่ายเพื่อซื้อโชค แต่เป็นการปรับคลื่นใจให้ตรงกับบุญเก่าที่เคยทำมา เหมือนการปลดล็อกกุญแจที่ขวางทางลาภอยู่ภายใน คนส่วนใหญ่อยากถูกหวย อยากได้เงิน อยากให้โชควิ่งเข้ามา แต่กลับลืมไปว่า ดวงชะตาเหมือนบ้านหลังหนึ่ง ถ้าเราปิดประตูหน้าต่างไว้แน่นหนาด้วยความหวง ความกลัว ความตระหนี่ ความอิจฉาริษยา ต่อให้โชคจะผ่านมาหน้าบ้านกี่ครั้งก็ไม่มีทางเข้ามาได้ ทานจึงเป็นการเปิดประตูดวงให้สิ่งดีเข้ามาอย่างมีเหตุผล ทานไม่ใช่การให้เพราะมีมาก แต่คือการให้แม้ไม่ได้มีมาก ให้ด้วยใจที่พร้อมแบ่งปันให้กับผู้ที่ลำบากกว่าเรา คนบางคนมีเงินมาก แต่ไม่มีบุญเกิดลาภใหญ่ เพราะให้ด้วยความจำใจหรือหวังผลแรงจนกลายเป็นความร้อนรน ขณะที่บางคนให้เพียงเล็กน้อย แต่ให้ด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ มีความสุขในการเห็นคนอื่นได้กินอิ่ม นั่นคือบุญที่ละเอียดกว่า และส่งผลต่อโชคลาภมากกว่า การให้แบ่งออกได้หลายแบบ บางคนให้เพื่อความดี บางคนให้เพื่อแบ่งเบาทุกข์ บางคนให้เพื่อชำระความคับแคบในใจ แต่การให้ที่มีพลังที่สุดคือ การให้ที่ทำให้ตัวเองเป็นคนใจดีขึ้นกว่าเดิม เพราะผลของทานไม่ได้ออกไปข้างนอก แต่ย้อนกลับมาเปลี่ยนแปลงผู้ให้เสมอ ใจที่ให้จึงค่อยๆ เปลี่ยนเป็นใจที่อ่อนโยน ใจที่อ่อนโยนเป็นใจที่เปิด และใจที่เปิดคือแม่เหล็กแห่งโชคลาภอย่างแท้จริง ลองสังเกตชีวิตดู ผู้ให้ย่อมเป็นผู้ได้รับก่อนเสมอ แม้ยังไม่ใช่ลาภเป็นเงินทองทันที แต่เป็นลาภทางใจ ความสุข ความเบาสบาย ความสบายใจเมื่อช่วยคนได้ แม้บางครั้งเงินในกระเป๋าจะลดลง แต่ความรู้สึกเป็นผู้ให้ทำให้หัวใจเต็มขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เหมือนชีวิตไม่หุดหาย แต่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสัญญาณแรกของโชคลาภ และเมื่อบุญที่เคยทำไว้สะสมจนเต็มพอเหมาะ ผลแห่งทานย่อมเปลี่ยนเป็นความโชคดีในทางโลก บางครั้งเป็นเงินก้อนใหญ่ บางครั้งเป็นโอกาสดีๆ บางครั้งเป็นงานดีๆ บางครั้งเป็นคนดีๆ เดินเข้ามาในชีวิต และบางครั้งก็เป็นโชคแบบเฉียบพลัน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาดันให้ถูกจังหวะ ถูกเลข ถูกโอกาส ถูกทาง เลือกไม่ผิด แต่ต้องจำไว้เสมอว่า ทานไม่ได้เน้นจำนวนเงิน แต่เน้นน้ำหนักของใจ หากให้ด้วยความเสียดาย บุญก็มาแบบฝืดๆ หากให้ด้วยความโกรธที่ต้องให้ บุญก็อ่อนแรง หากให้ด้วยความอยากโอ้อวด บุญก็ไม่มีแรงผลักโชค แต่ถ้าให้ด้วยเมตตา ให้เพื่อหวังให้คนอื่นคลายทุกข์ ให้โดยเจตนาดีโดยไม่มีการแลกเปลี่ยน นั่นคือทานที่เปิดประตูโชคลาภอย่างแท้จริง ใจที่ให้จะไม่จน ใจที่แบ่งปันจะไม่แห้งแล้ง ใจที่ช่วยคนจะมีคนมาช่วยตอบ ใจที่ยกคนอื่นขึ้น จะไม่ตกต่ำในดวงชะตา คนที่ให้เป็นทานบารมี ไม่ได้สะสมแค่บุญ แต่สะสมเป็นสิริมงคลให้ชีวิต และเมื่อบารมีพอ วันหนึ่งโชคที่ใหญ่กว่าเหตุธรรมดาก็ย่อมวิ่งเข้ามาเอง เพราะโชคที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มตอนที่เราได้รางวัลที่หนึ่ง แต่เริ่มตั้งแต่วันที่เรายื่นมือออกไป ช่วยให้ชีวิตของใครสักคนดีขึ้น แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม
ศีลบารมี ความบริสุทธิ์ที่เปิดทางโชคลาภนั้น เปรียบเสมือนรหัสผ่านกรรมดี ที่ปลดล็อกประตูบุญและโชคให้ไหลเข้ามาในชีวิต เมื่อใดที่ศีลเริ่มมั่นคง ใจเริ่มสงบ ความคิดเริ่มเป็นระเบียบ เหมือนสายน้ำที่หยุดขุ่นก็เริ่มใสขึ้น บุญเก่าที่เคยสร้างไว้ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาให้ผล ชีวิตเหมือนมีแรงดึงดูดโชคเข้าหาโดยไม่ต้องพยายามมากนัก เพราะศีลคือสนามพลังที่เรียกทรัพย์ เรียกโอกาส เรียกโชค โดยไม่ต้องแสวงหาให้เหนื่อยเกินไป คนจำนวนไม่น้อยที่อยากถูกหวย อยากมีโชคใหญ่ แต่ใจกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวาย โกรธง่าย พูดโกหก ด่าทอขอให้เขาคนนั้นล่มจม ลึกๆแล้วใจไม่สะอาด บุญจึงไม่ไหลเข้า เพราะศีลคือความเป็นระเบียบของจิต เมื่อภายในไม่มีระเบียบ สิ่งที่เรียกว่าลาภและโชคดีจะไม่กล้าเข้ามาใกล้ คล้ายคนที่บ้านรกกระจัดกระจาย จนแม้แต่แขกดีก็ไม่กล้ามาเยี่ยม แต่เมื่อเราเริ่มรักษาศีล ใจก็เหมือนบ้านที่เริ่มเก็บกวาด เปิดหน้าต่างรับลม จัดที่นั่งให้แขกดีอย่างโชคลาภได้เข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ การรักษาศีลไม่ใช่เรื่องเข้มงวดหรือเคร่งขรึม แต่เป็นการปกป้องตัวเองจากความพลาดที่จะไปสร้างกรรมไม่ดี ศีลเหมือนเกราะป้องกันภัยทางใจ ใครที่รักษาศีลได้ ชีวิตจะเริ่มปลอดภัยจากความผิดพลาดที่ทำให้ดวงตก เช่นศีลข้อ2ที่ห้ามลักทรัพย์ คือการปิดประตูกรรมแห่งความขาด ศีลข้อ4ที่ห้ามพูดโกหกทำให้ดวงไม่กระทบด้วยวาจาอัปมงคล ศีลข้อ5ที่ห้ามมึนเมาทำให้จิตไม่หลง ไม่ตัดสินใจผิดพลาดทางการเงิน ทุกข้อศีลคือการวางรากฐานให้ชีวิตมีเสถียรภาพ และเมื่อเสถียรโชคก็กล้าเข้ามา ในเชิงพลังงานกรรม ศีลเหมือนคลื่นสัญญาณที่ปรับคุณภาพชีวิต หากชีวิตคือเสาอากาศ ศีลก็เปรียบเหมือนการตั้งความถี่ให้ถูกต้อง เมื่อคลื่นชัด โชคจึงมาตรงเวลา ซื้อเลขเวลาตัดสินใจลงทุน เวลาคิดจะเสี่ยงดวง ใจก็เหมือนมีแรงนำพาให้เลือกถูกทางมากขึ้น ผู้ที่รักษาศีลเป็นประจำจะมีสติในการตัดสินใจ ไม่ซื้อด้วยความโลภแต่ซื้อด้วยความสงบ สิ่งนี้เองคือช่องทางให้บุญเก่าได้แสดงผล เพราะบุญจะไม่ออกดอกในจิตที่สับสน บุญจะออกผลในจิตที่สงบและมีศีลรองรับ มีคนจำนวนมากที่หวังโชคแต่ไม่หวังดีต่อชีวิตตัวเอง อยากได้โดยไม่อยากให้ ใจลึกๆไม่ยอมรักษาศีล ไม่ยอมวางตัวเองบนเส้นทางแห่งความสะอาดทางกรรม สิ่งนี้เปรียบเหมือนต้องการดอกไม้งามบนดินที่ไม่ได้รดน้ำ ไม่กำจัดหญ้าจึงไม่อาจผลิดอกได้ แต่เมื่อศีลเริ่มตั้งมั่น แม้โชคยังไม่มาทันที แต่จะเริ่มมีสัญญาณดี เช่น ชีวิตเริ่มปลอดภัย ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง มีงาน มีเงินหมุนเข้าแบบไม่คาดคิด มีคนรักใคร่ให้โอกาส และที่สำคัญ ใจจะเริ่มผ่องใส เหมือนโชคเริ่มเดินเข้ามาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แม้การถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่ แต่การรักษาศีลคือการขยายภาชนะรองรับบุญ ถ้าภาชนะมีรอยรั่ว บุญใหญ่แค่ไหนก็เก็บไม่อยู่ ยิ่งโชคใหญ่ยิ่งต้องมีพื้นฐานรองรับ ถ้าไม่มีศีลรองรับ เหมือนได้โชคก้อนใหญ่แต่รักษาไม่ได้ ไหลออกหมด ถูกหวยแต่หมดไปกับหนี้ ถูกหวยแต่ครอบครัวแตก ถูกหวยแต่เจอคดีความ นั่นเพราะไม่มีศีลประคองผลบุญให้ตั้งมั่น ศีลจึงไม่ใช่เพียงความดี แต่เป็นการสร้างความมั่นคงให้โชคอยู่กับเรา ไม่ใช่แค่ผ่านมาแล้วหายไป ผู้ที่อยากเปิดดวงรับโชคแรงๆ ต้องเริ่มจากใจสะอาดก่อน ศีลคือการกวาดลานใจให้โล่ง ให้บุญเข้ามาจอด ให้โชคเข้ามาแวะ และทำให้ผลบุญพักอยู่ในชีวิตอย่างไม่หนีจากไปอย่างง่ายๆ แล้วเมื่อถึงวันที่บุญพร้อม โชคพร้อม ศีลเป็นฐานพร้อม การกระทำเป็นบุญ ความคิดเป็นบุญ ดวงก็จะเปิดทางสว่าง เหมือนฟ้ากับดินประสานกันลงตัว จังหวะแห่งโชคลาภก็จะเกิดขึ้น อย่างที่บางคนเรียกว่าปาฏิหาริย์ แต่ในทางธรรมมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์เลย มันคือผลของเหตุที่เราปลูกไว้อย่างถูกต้องตั้งแต่ต้น ภาวนาบารมีคือการฝึกจิตให้ตั้งมั่น เหมือนการปรับสัญญาณภายในให้เชื่อมต่อกับแรงบุญเก่าที่เคยสร้างไว้ในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ เพราะโชคลาภไม่ได้เกิดจากการขอพรอย่างเดียว แต่เกิดจากจิตที่พร้อมจะรับ หากจิตยังฟุ้งซ่าน วุ่นวาย เต็มไปด้วยความอยาก ความกลัว ความกังวล แม้โชคจะลอยผ่านมาก็เหมือนไม่เห็น แม้โอกาสจะมาตรงหน้าใจก็จับไม่ทัน เปรียบเหมือนคนมีโทรทัศน์ราคาแพง แต่สัญญาณล้มหาภาพไม่เจอ ในทางธรรมจึงว่า โชคไม่ได้หนีเรา เราต่างหากที่ยังตามคลื่นโชคไม่ทัน ภาวนาไม่ใช่เพียงการนั่งสมาธิแบบหลับตาเฉยๆ แต่คือการรวบรวมพลังของจิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับเส้นทางบุญที่ตัวเองได้สร้างไว้ เมื่อจิตสงบ ความคิดจะคมชัดเหมือนกระจกที่ถูกเช็ดจนใส มองอะไรทะลุ เห็นเหตุเห็นผล เห็นโอกาสก่อนคนอื่น มองเลขแล้วรู้สึกถูกใจโดยไม่ใช่ความโลภ แต่มาจากความนิ่งสงบภายใน คล้ายมีแรงดึงบางอย่างนำทางจิตให้เลือกถูก การซื้อหวยแบบคนที่ยังฟุ้งซ่านคือซื้อด้วยความอยาก แต่การเลือกจากจิตที่สงบ คือซื้อด้วยสัญญาณบุญ ซึ่งต่างกันราวฟ้ากับดิน ภาวนาบารมีทำให้ใจไม่เร่งรีบ ไม่ผลีผลาม และไม่เสี่ยงดวงด้วยความมัวเมา แต่ทำให้เรามีสติในทุกครั้งที่คิดจะลงทุนหรือเสี่ยงโชค เพราะสติเป็นแสงสว่างให้ปัญญาฉายออกมา เมื่อจิตนิ่ง โอกาสที่ดีจะถูกมองเห็นได้ง่ายขึ้น เหมือนคนที่ยืนอยู่สูงกว่า ย่อมเห็นภาพกว้างกว่า คนมีภาวนาจึงจับจังหวะชีวิตเก่งกว่า เห็นจังหวะซื้อ ขาย ลงมือ ทำ หรือหยุดได้ถูกเวลา นี่คือโชคลาภที่เกิดจากปัญญาที่มาจากการภาวนา ไม่ใช่โชคแบบเสี่ยงดวง แต่เป็นโชคที่มาจากความพร้อมทางใจ การภาวนายังเหมือนการเชื่อมต่อกับบุญเก่าที่เราสร้างไว้ หากเปรียบบุญเหมือนเงินในบัญชี จิตที่สงบคือตัวเชื่อมเพื่อกดถอน หากจิตไม่สงบก็เหมือนเครื่อง ATM ขัดข้อง มีเงินอยู่แต่กดไม่ออก มีบุญแต่รับไม่ทัน มีโชคแต่ไม่ถึงมือ ดังนั้นเมื่อจิตเริ่มนิ่ง บุญเก่าที่เคยสร้างไว้ก็เหมือนได้รับสัญญาณเรียกกลับมาหาเรา โชคดีจึงเริ่มปรากฏทีละขั้น ชีวิตเริ่มเจอคนดี พูดดี มีงาน มีรายได้ มีช่องทาง มีคำแนะนำดีๆ เข้ามาแบบเหมือนบังเอิญ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่บังเอิญเลย มันคือผลแห่งภาวนา
บางคนภาวนาแล้วทำไมยังไม่ถูกหวย เพราะผลบุญแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนภาวนาแล้วสิ่งแรกที่ได้ไม่ใช่เงินก้อน แต่เป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนชีวิต เช่นหนี้เริ่มปิดง่ายขึ้น มีงาน มีรายได้ มีคนช่วยเหลือ ครอบครัวดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น เคราะห์เพศภัยลดลง เหมือนจักรวาลกำลังจัดบ้านให้ชีวิตเราก่อนพาบุญใหญ่เข้ามา ถ้าใจยังไม่พร้อม ได้โชคใหญ่มาก็รับไว้ไม่ได้ ภาวนาจึงเหมือนการเตรียมภาชนะบุญให้แข็งแรง รองรับโชคที่จะมาถึง เมื่อจิตสงบ ผลบุญจะเหมือนสายน้ำที่ไหลกลับคืน ช่วยผลักดันโอกาสที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต เราจะตัดสินใจแม่นยำขึ้น รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรควรเว้น อะไรควรรอ และอะไรควรปล่อยไป นี่คือญาณปัญญาที่เกิดจากการภาวนา ไม่ใช่การเดา ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นความชัดเจนที่เกิดจากความตั้งมั่นของจิต ภาวนาบารมีจึงไม่ใช่หนทางลัดไปสู่โชค แต่เป็นการเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องเพื่อรับโชคอย่างมั่นคง ในวันที่เราพร้อม บุญพร้อม ผลบุญก็จะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นความสมดุลของเหตุและผล เช่นเดียวกับการถูกรางวัลใหญ่ หากดวงยังไม่ถึง ให้ใช้ภาวนาขัดเกลาจิตจนกว่าคลื่นบุญจะตรงกัน หากดวงใกล้พร้อม ภาวนาจะเป็นแรงส่งท้ายให้โอกาสพุ่งเข้าหาโดยไม่พลาด โชคไม่ได้เกิดจากการรอคอย แต่เกิดจากการเตรียมใจให้พร้อมรับ และผู้ที่ภาวนาเป็นประจำจะเข้าใจเองว่า บางครั้งสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ความจริงแล้วคือกฎแห่งเหตุและผลที่มาถึงช่วงเวลาสุกงอมต่างหาก
เจตนาบารมีคือหัวใจลึกที่สุดของการสร้างบุญเพื่อเรียกโชคลาภ เพราะเจตนาคือรากเหง้าของกรรมทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่ความคิดเพียงเสี้ยววินาที หากมีเจตนาอยู่เบื้องหลัง ผลบุญหรือผลกรรมก็จะสืบเนื่องตามนั้นอย่างแม่นยำเหมือนเงาตามตัว ในทางธรรมจึงกล่าวว่า เจตนาเป็นตัวสร้างบุญ เจตนาเป็นตัวสร้างโชค เจตนาเป็นตัวนำพาผลลัพธ์ บางคนทำบุญเหมือนทำธุรกิจ อยากได้โชค อยากถูกหวย อยากรวยเร็ว แต่ใจลึกๆ แอบเร่ง แอบหวัง แอบอยากเอาเปรียบบุญ ผลจึงไม่เต็มมือ เหมือนทำบุญด้วยมือหนึ่ง แต่ใจอีกมือแอบขอผลตอบแทน ความคลาดเคลื่อนนี้ทำให้บุญส่งผลได้ไม่เต็มกำลัง คนที่โชคใหญ่เข้าหาโดยไม่ต้องตามไล่ ไม่ใช่เพราะเขาเกิดมาดวงดีเฉยๆ แต่เพราะเจตนาภายในสะอาด ไม่เร่ง ไม่หวังแบบงก ไม่ขอแบบบีบบังคับโชค แต่ทำบุญด้วยความตั้งใจเต็ม เปรียบเหมือนทำแล้ววาง ทำแล้วปล่อย ทำแล้วไม่ผูกมัดบุญไว้ด้วยความหวังระดับบีบเค้น
บุญจึงเหมือนนกที่เป็นอิสระ และบินกลับมาหาเราเองในเวลาที่เหมาะสมที่สุด เจตนาบารมีทำให้จิตไม่ซื้อหวยด้วยความโลภแต่ซื้อด้วยความเบาสบาย ใจไม่สั่น ไม่เร่ง ไม่คิดว่าต้องได้ได้ได้ แต่คิดว่า ขอให้ที่ทำมาเป็นกุศล ขอให้สิ่งดีๆ เกิดขึ้นตามธรรม จิตแบบนี้เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดโชค เพราะเป็นเจตนาที่ไม่พันธนาการบุญ เมื่อเจตนาสะอาด บุญก็วิ่งหาผู้เป็นเจ้าของโดยอัตโนมัติ บางคนไม่ขอพร ไม่บนบาน ไม่ไล่ตามเลข ไม่วิ่งหามูเตลูให้เหนื่อย แต่กลับกลายเป็นคนที่โชคดีที่สุด เพราะเจตนาภายในนิ่งและบริสุทธิ์กว่า เจตนาบารมีไม่ใช่การบอกตัวเองว่าต้องเป็นคนดี แต่คือการยอมรับกับใจว่า ทุกครั้งที่หวังโชค เรากำลังหวังด้วยเจตนาแบบไหน ถ้าเจตนาเต็มไปด้วยความกลัว กลัวไม่มีเงิน กลัวไม่พอใช้ กลัวแพ้ชีวิต ผลก็เล็ก เพราะต้นทางคือความกลัว แต่ถ้าเจตนาเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีแห่งความมั่นคงภายใน อยากมี อยากสำเร็จ แต่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่คาดหวังแบบทำลายใจตัวเอง ผลจะใหญ่ขึ้น เพราะต้นทางเป็นพลังแห่งความสร้างสรรค์และเมตตา เหมือนเราปลูกต้นไม้ด้วยความรู้สึกอยากเห็นมันโต แทนที่จะหวังแค่เก็บผลให้เร็วที่สุด บางคนตั้งเจตนาว่า ถ้าฉันถูกหวย ฉันจะใช้เงินช่วยคน จะสร้างประโยชน์ จะเลี้ยงครอบครัวให้ดีขึ้น พลังเจตนาแบบนี้เป็นเหมือนการเปิดบัญชีบุญรองรับโชคลาภ ก่อนโชคจะมา บุญเริ่มจัดเตรียมพื้นที่ให้ชีวิต เมื่อเจตนาสะอาด เท่ากับเราประกาศจุดยืนต่อกรรมดีว่า เงินก้อนใหญ่จะไม่ทำให้เราหลง เจตนาแบบนี้ดึงดูดโชคมากกว่าเจตนาที่คิดเพียงเพื่อสนองความอยากเฉยๆ ในทางลึก เจตนาเปรียบเหมือนการเขียนโค้ดชะตาชีวิตลงในสนามกรรม ถ้าโค้ดที่เขียนคือความอยากแบบไร้สติ ชะตาก็จะวุ่นวาย แต่ถ้าโค้ดคือการตั้งมั่นว่าจะทำดีไม่ว่าสิ่งที่หวังจะมาหรือไม่มา โชคก็จะมาทางใดทางหนึ่งเสมอ บางครั้งโชคไม่ได้มาในรูปเงินก้อน แต่มาในรูปความรอด หรือการไม่เสียเงินที่ควรเสีย ซึ่งมีค่ามากกว่าโชคที่ได้มาอย่างรวดเร็วแต่คุมไม่อยู่ เจตนาบารมีจึงเป็นรากฐานลับของคนที่ดูเหมือนโชควิ่งเข้าหาเอง ถ้าใจตั้งมั่นว่าจะใช้ลาภอย่างถูกต้อง บุญจะไม่กลัวมาหา ถ้าใจตั้งว่าจะให้ก่อนรับ ชีวิตจะไม่ขาด ถ้าใจตั้งว่าจะใช้เงินเป็นเพื่อพยุงชีวิต ไม่ใช่เพื่อพังชีวิต โชคจะค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาเหมือนน้ำตามแรงโน้มถ่วง ไม่มีการเร่ง แต่ไหลอย่างมั่นคงและไม่หายไปไหนง่าย ๆ ผู้ที่มีเจตนาบารมีจะเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณของโชคก่อนที่โชคจะมาถึง เช่นมีเลขปรากฏซ้ำ มีคนทัก มีลางดีในใจ หรือรู้สึกถูกดึงไปสู่โอกาสบางอย่างอย่างเป็นธรรมชาติ นั้นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือผลของใจที่ตั้งเจตนาไว้อย่างถูกต้องแล้ว จักรวาลกำลังกระตุ้นเส้นทางบุญให้เคลื่อนเข้าใกล้ผลลัพธ์ สุดท้าย คนที่โชคใหญ่เข้าหาโดยไม่ต้องตามไล่ ไม่ใช่คนที่หยุดนิ่ง แต่เป็นคนที่ตั้งใจอย่างสงบ และเดินไปอย่างไม่เร่งร้อน เพราะเจตนาที่สงบกว่าความอยาก คือประตูที่เปิดให้โชคเดินเข้ามาเอง ผู้ที่เข้าใจเจตนาบารมีจึงไม่ถามว่า เมื่อไหร่โชคจะมา แต่ถามว่าวันนี้ฉันตั้งใจถูกทางแล้วหรือยัง แล้ววันที่ดวง บุญ และเจตนาเชื่อมกันพอดี ผลที่ได้อาจไม่ใช่การถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แต่อาจเป็นวันที่ชีวิตทั้งชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล สุดท้ายนี้ โชคลาภและการถูกรางวัลใหญ่ ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญเพียงอย่างเดียว และไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เป็นผลสืบเนื่องจากการวางเหตุที่ถูกต้องในชีวิต ทั้งการทำทานให้ใจไม่ตระหนี่ รักษาศีลให้จิตไม่รั่วไหล ภาวนาให้ใจนิ่งจับจังหวะโอกาส และตั้งเจตนาที่สะอาดจนบุญกล้าเดินเข้าหาเราอย่างไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องวิ่งไล่ตาม เมื่อเหตุสมบูรณ์ ผลก็สมบูรณ์ เมื่อใจพร้อม โชคก็พร้อม เมื่อจิตนิ่งพอ โอกาสก็เหมือนเดินเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติ การถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอาจเป็นผลลัพธ์ที่คนภายนอกเห็น แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการเปลี่ยนจากคนที่หวังพึ่งโชค เป็นคนที่มีบุญรองรับโชค ไม่ว่าจะถูกหวยหรือไม่ ชีวิตก็ไม่ตกต่ำ เพราะมีเหตุแห่งความมั่งคั่งอยู่ในใจแล้ว มีฐานบุญคอยรองรับแล้ว และมีเส้นทางชีวิตที่มั่นคงกว่าลมโชคชั่วคราว สิ่งที่ได้นั้นไม่ใช่เพียงเงิน แต่คือความไม่กลัวอนาคต ไม่กังวลเรื่องชีวิต และรู้ว่าชะตาของเราอยู่ในมือของเราเอง หากวันนี้ชีวิตยังไม่ถึงวันที่โชคใหญ่เข้ามา ก็อย่าเพิ่งท้อ เพราะบางครั้งบุญกำลังจัดบ้านชีวิตให้เรียบร้อยก่อน เหมือนจักรวาลกำลังกวาดสิ่งไม่ดีออก เตรียมที่ว่างไว้ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาอยู่ ช่วงที่ยังไม่เห็นผลคือช่วงที่บุญกำลังวางรากแก้วเข้าไปลึกที่สุด ช่วงที่ยังไม่มีอะไรคือช่วงที่กำลังเติบโตแบบที่ตาเปล่ามองไม่เห็น ขอให้เชื่อว่าเมื่อถึงเวลา เหตุที่วางไว้อย่างถูกต้อง จะส่งผลอย่างแม่นยำเหมือนเงาตามตัว ดังนั้นอย่าหวังเพียงถูกหวยครั้งเดียวแล้วชีวิตดีขึ้น แต่จงสร้างเหตุให้ชีวิตดีขึ้นแม้ยังไม่ถูกรางวัลใหญ่ เพราะโชคแท้จริงคือการมีชีวิตที่ไม่ทุกข์กับเงินอีกต่อไป และถ้าท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่า ให้แรงบันดาลใจ หรือช่วยให้ใจสว่างขึ้นสักเล็กน้อย ขอฝากไว้เป็นมงคลชีวิตอีกหนึ่งข้อ ให้ติดตาม ให้แชร์ ให้บอกต่อ เหมือนการส่งบุญต่อไปไม่ให้หยุดอยู่ที่เรา เพราะคำสอนหนึ่งประโยค การฟังเพียงไม่กี่นาที อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้มากกว่าที่เราคิด หากพร้อมจะเดินเส้นทางบุญ เส้นทางโชค และเส้นทางชีวิตไปด้วยกัน ขอเชิญติดตามไว้นะคะ จะพาเดินจากความเชื่อที่ลอยอยู่บนฟ้า มายืนบนเหตุผลแห่งบุญที่เดินได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอให้โชคดี ขอให้ดวงเปิด ขอให้บุญทำงานกับชีวิตของท่านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ท่านเป็นผู้รับโชคอย่างมีสติ และเป็นผู้ครองลาภอย่างมีธรรม